สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ กันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ และก็วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเราก็จะมีงานดาบนะคะ และงานหอก และก็ทรงบาลังก์นั่นเองค่ะ มาฝากกันหรือว่ามาให้ชมกันถึง 8 เล่มกันเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็จะเป็นงานจากช่างบอยประเสริฐแพรคนเดิมนั่นเองค่ะสำหรับดาบนะคะ จะเป็นเล่มที่ 1 นั่นเองค่ะ ความยาวจะยาวมากเลยนะคะ จะออกนอกกล้องหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ใบดาบของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันเห็นวัดกันสดๆเลยนะคะ ว่าใบดาบของเราเนี่ยความยาวเท่าไหร่นะคะ ใบดาบของเราค่ะ ยาวอยู่ที่ 26 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ความยาวของใบดาบไทยตรงนี้นะคะ 26 นิ้ว และความกว้างนะคะ ความกว้างของใบมีดจะอยู่ที่ 1.4 นิ้วนั่นเองค่ะ ด้ามถือนะคะ อ๋อ เดี๋ยวค่ะ สันหนา 6 มิลค่ะ ด้ามจับจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ เล่มนี้คือดาบไทย ความยาว 26 นิ้วใช้งานได้จริงนะคะ เปิดคมเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ราคาอยู่ที่ 900 บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ และที่สำคัญสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจในส่วนของปลายทาง เก็บเงินปลายทาง ทางร้านเราก็มีเช่นกันค่ะ ทางร้านเราก็จะบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นนะสำหรับงานเก็บปลายทางนั่นเองค่ะ แต่พื้นที่ห่างไกลนะ หรือว่านอกเขตเนี้ยที่ว่าพื้นที่ไกลๆนะ เราไม่มีการบวกเพิ่มค่ะ เรามีบริการส่งให้ฟรีด้วยเช่นกันค่ะตรงนี้ และมาเริ่มกันเล่มที่ 2 กันเลยค่ะ เป็นงานหอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานขัดขาวทั้งใบเลยนะคะใช้งานได้จริงนะ คมทั้ง2ด้านเลย ใบยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วนั่นเองค่ะ สันหนา 8 มิลค่ะ และก็ใบกว้างนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วนั่นเองนะคะ และด้ามจับอยู่ที่ 4 นิ้วค่ะ สำหรับงานที่ 2 ของเรา ก็จะเป็นงานหอกนะ ต้องจับกันระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคมทั้ง 2 ด้านใช้งานได้จริงนะ สำหรับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ที่ 2 ค่ะ ราคาอยู่เพียงแค่ 790 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีๆ โดนๆ ราคาถูกๆ ราคาประหยัดนะ ต้องร้านเราเท่านั้นค่ะ จากมีดจากช่างบอยประเสริฐแพร่นะ หรือว่าใน Facebook ของเราก็จะเป็น Facebook เฌอเบลล์มีดดาบไทย แล้วก็ Facebook พี่ช่างเนี่ยก็จะเป็นประเสริฐราชวังนั่นเองค่ะ และมาต่อกันเล่มที่ 3 กันเลยทีเดียวนะ สำหรับงานเล่มที่ 3 นี้เป็นใบหอกค่ะ แล้วก็เป็นงานขัดขาวทั้งใบเลยนะคะ สามารถใช้งานได้จริง ใบคมทั้ง 2 ด้านค่ะ ความยาวของใบอยู่ที่ 11.5 นิ้วเช่นกันค่ะ ความกว้างนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้วค่ะ ใบด้ามนะคะ ด้ามอยู่ที่ 4 นิ้วนั่นเองค่ะ ใบที่ 3 ของเราราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะคุณพี่คะมาต่อกันด้วยหอกอีก 2 เล่มนะคะ หอก 2 เล่มตรงนี้จะเป็นงานผิวดำนะคะ แต่เป็นงานโชว์นะคะ เรายังไม่ได้เปิดคมนะคะสำหรับเล่มที่ 4 และเล่มที่ 5 ของเราตรงนี้ จะสวยๆนะแต่เป็นผิวดำแต่ก็ขัดเงานะคะ ตรงนี้กับงานหอกงานโชว์ของเรา ใบจะมีความยาวอยู่ที่ 10.4 นิ้วนั่นเองค่ะ ความกว้างของใบนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1.7 นิ้ว ด้าม 5 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิลนะคะสำหรับเล่มที่ 4 นะคะ เป็นงานใบหอกเป็นงานโชว์ค่ะ ราคาเล่มละ 690 บาทส่งฟรีนั่นเองค่ะ และมาต่อกันด้วยเล่มที่ 5 นะ ยาวๆกันไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับเล่มที่ 5 ก็จะเป็นงานหอกเช่นเดิมค่ะ อาจจะมีเสียงน้ำนิดนึงนะคะว่าเด็กอาบน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้เพิ่งกลับมาจากเตะบอลนะ บางท่านบอกว่าได้ยินเสียงเปิดน้ำเลยนะคะ ก็มาต่อกันเล่มที่ 5 ค่ะสำหรับเล่มที่ 5 ของเราค่ะ ก็จะเป็นงานใบหอกเช่นกันค่ะ คมเปิดคมยังไม่ได้เปิดนะ เป็นงานโชว์นะคะ ความยาวของใบมีดก็จะอยู่ที่ 10 นิ้วนั่นเองค่ะ ความกว้างของใบ อยู่ที่ 1.6 นิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่ 8 มิลค่ะ ด้ามจับอยู่ที่ 4.1 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับใบหอกของเราใบที่ 5 ราคา 690 บาทค่ะคุณพี่คะ690 บาทตรงนี้ทางร้านเราส่งให้ฟรีนะคะ และบางท่านถามว่าเปิดคมได้ไหมคะสำหรับใบหอกที่เป็นงานโชว์ พี่ช่างคะ พี่ช่างคะ
อืม
ใบหอกเปิดคมได้ไหมคะถ้าเป็นงานโชว์
ไม่อะ
อ๋อสำหรับลูกค้าที่บอกว่าชอบใบที่ 4 และใบที่ 5 ที่เรายังไม่ได้เปิดคมตรงนี้พี่ช่างสามารถเปิดคมให้ได้สำหรับลูกค้าที่อยากจะใช้งานจริงได้นั่นเองค่ะ และมาต่อกันเล่มที่ 6 นะคะ เล่มที่ 6 ของเราจะเป็นทรงบาลังแบบนี้ค่ะ เป็นบาลังนะคะ แล้วก็จะมีหยักตรงปลายนิดนึงนะคะ ให้มัน แต่ใช้เน้นเราจะเน้นใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะสำหรับบาลังเล่มแรกของเรา ความยาวของใบมีดนะคะอยู่ที่ 11.7 นิ้วนั่นเองค่ะ สันหนา 9 มิลนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนั่นเองค่ะ และด้ามจับนะคะ 5 นิ้วค่ะสำหรับเล่มที่ 6 ของเราเป็นทรงบาลังนะคะ ลืมบอกไปว่างานทั้งชุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะคะ และก็เล่มที่ 6 ของเราราคาอยู่ที่ 390 บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ ใช้งานจริงใช้งานหนักได้เป็นมีดพกพาได้นะคะ วันนี้ก็จะมาแบบกันเร็วๆนิดนึงเพราะว่ามีดที่มาโชว์วันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้และมาต่อกันเล่มที่ 7 กันค่ะ เล่มที่ 7 เป็นทรงบาลังเช่นกันนะคะ เน้นใช้งานหนักใช้งานจริงได้เปิดคมแล้ว แล้วก็รับประกันความคมให้ด้วยเช่นกันค่ะ เล่มที่ 7 ของเราค่ะใบอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะคะสันหนา 9 มิลค่ะใบกว้างนะคะ ใบกว้าง 2.2 นิ้วนั่นเองค่ะ ด้ามจับนะคะ5 นิ้วนะคะตรงนี้กับเล่มที่ 7 ของเราทรงบาลังนั่นเองค่ะราคา390 บาทส่งฟรีกันไปเลยนะคะทางร้านสำหรับลูกค้าที่เพิ่งมาติดตามเรานะคะทางร้านเราเนี่ยก็จะมีเป็นด้ามมีดนะคะ ให้เช่นกันค่ะบางครั้งลูกค้าบางท่านถามว่าไม่มีด้ามหรอมีค่ะแต่จะเป็นด้ามไม้นะคะแอบหานิดนึงว่าด้ามไม้ของเราอยู่ตรงไหนจะหยิบมาโชว์ตรงนี้มีค่ะเป็นด้ามไม้สำเร็จรูปค่ะเพิ่มอีกเพียงแค่50 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อมีดเฉพาะใบของเราไปนะคะและเล่มที่ 8 ของเราค่ะ เล่มที่ 8 เป็นทรงบาลังนะเป็นเล่มสุดท้ายท้ายสุดแล้วด้วยนะคะตรงนี้ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ 11.2 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลนะคะ ใบกว้าง 2.1 นิ้วค่ะด้ามจับนะคะจะอยู่ที่ 4.7 นิ้วสำหรับบาลังเล่มที่ 8 ของเราค่ะ ราคา390 บาทส่งให้ฟรีค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นงานชุดจักรเหล็กแหนบจากช่างบอยประเสริฐแพร่ค่ะเดี๋ยวเรามี ลิงก์นะคะหรือว่ามีชื่อ Facebook ให้ติดตามใต้คลิปกันนั่นเองค่ะยังไงฝากติดตามงานจาก เฌอเบลล์มีดดาบไทยและก็พี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ